สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากเลยจ้าเด้อ อยู่กับสมพรเด้อจ้า โอ้ย ตำข้าวคั่วแล้วก็น้ำมูกไหลพี่น้อง มีฮอดปลา เมนูมื้อนี้ก้อยกุ้งนะพี่น้อง ก้อยกุ้งแซ่บๆจ้า เอากุ้งมาก้อยอีกแล้วจ้า ล้างเรียบร้อยเด้อพี่น้อง แยกออกเรียบร้อย มันมีปลาน้อยนำเนาะ เราก็แยกออกแล้วเด้อจ้าเด้อ กุ้งฝอยจ้ะ กุ้งเต้น มาก้อยกุ้งเต้นกัน มาเด้อเพื่อนๆ เราก็สิก้อยแล้วบัดนี้ อันดับแรกเราก็สิใส่อัน ต้นหอมลงไปเนาะ ต้นหอมก็สิมีอันผักชีผักหอมป้อม แล้วก็อัน ผักหอมเปรย์เนาะจ้ะเนาะ อ่ะ บีบบักนาวลงใส่ ปรุงเครื่องตามใจชอบเลยจ้า โอ้ กุ้งเต้น บีบมะนาวใส่ก็เต้นออกนะ อืม ต่อไปเราก็สิใส่ผงนัวบัดนี้ อืม ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำปลาเบิด อืม ใส่น้ำปลาลงไป ต่อไปก็สิเป็น พริกผง ไผมักเผ็ดก็ใส่ลงไปหลายๆ ข้าวคั่วจ้า น้ำปลาเบิดพี่น้อง ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย นี่ก็สิคนแล้วบัดนี้ นี่โคเลโคเล โอ้ย แต่จะแซ่บบ่พี่น้อง มานะ เพื่อนๆจ้า กุ้งเต้นมึงนะ แซ่บๆเด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยผู้ใดที่บ่กิน ดิบๆเด้อจ้าเด้อ เราก็สิซีมเบิ่งนะจ๊ะ อืม บ่เผ็ดปานใด เรียบร้อยแล้วจ้า กุ้งเต้นเราเพื่อนๆ ตักใส่ถ้วยบัด เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไปจ้า ไปกินข้าวนำกันนะจ้าเด้อเพื่อนๆ เมนูวันนี้กุ้งเต้นจ้า ฝากคลิปนี้ด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า